หาเทียมหมานเนาะแม่เนาะ เขาว่านั่นเด้แม่มันมาอีหลีอุ้ยมันเข่าของแม่เป็นฝูงเลย
สามตัวสี่
อุ้ยหกโตพุ่นแม่ อุ้ยขาวจากผักเลยพี่น้อง ปลากลมเกียงทั้งนั้นเลยแม่นบ่แม่ ดีครับพี่น้อง ที่พามาเบิ่งแม่แล้วยกสะดุ้ง
อืมมันสิมีหยัง
ด่างแล้วเส้นสามก็เจ็ดศอก
อืม
แล้วเอาแต่ว่าเราว่าบ่ค่อยได้เด้พี่น้อง
อืม
อยู่อัน หนองแสงพี่ละครับพี่น้องทางหนองพอกพี่หนองแสงหนองพอก โอเคไปเบิ่งเนาะครับไปเบิ่งว่าแม่เราสิได้บ่เป็นรุ่นน้ำกันพี่น้อง ย่างมาอยู่น้ำอันนั้นมันอันบวยบายบวยบายอยู่เด้แม่
อืม
บ่อนอยู่เด้ โอเคครับพี่น้อง
อืม
มาพากันมาจะโดนเราไปแม่
ฝนตกแล้วแต่สี่โมงพุ่น
อุ้ยหัวกระทั่นเด้หัวกระไดซ้ำเนี่ย
อืม
อุ้ย แสดงว่าบ่เขาอีหลีพี่น้อง
บ่เข้า
มันบ่แดดมันบ่แลนตัวนี่เนาะ
นั่งอยู่ทางนั้นบ่
แม่น เว้าถึงเราก็ได้หลายกว่านี้อยู่ล่ะแต่ว่าเราบ่ค่อยเข้าเราว่า
อืม มาก่อนมันซ้ำ
แม่นนี่ผลงานแม่เรา
มันบ่มีปลา
บ่ทันได้เข้า
มันบ่แล่น
บ่แล่นพี่น้อง เอาลุ้นไปนำแม่เรากันนะ
จั่งซี้
อืม
อืม
มื้อวานได้มาบ่แม่
มามาคุมื้อล่ะ
ได้บ่วานได้พอได้บ่
ได้อยู่ ว่ามันฝนบ่ตกมื้อเช้านี่ก็มา
ได้บ่มื้อเช้า
เช้าก็ได้ว่างสวยนี่ล่ะ
อืม
ได้
มื้อเช้านี่มันก็ตกแล้วเดะล่ะมันบ่แล่นปานใดดอกแต่วานมันเป็นตาได้หลายกว่าเนาะ
อืม แล่นบ่ฮู้หม้องใด
สองคนพุ่นล่ะจั่งสิได้ถ้วย <laughs>
คนก็สิได้บ่แล้วจั่งซี้
พ่อถ้วยบ่แล้วติ
อืม พอหีบซ้ำบ่
<laughs> คันว่ามันบ่แล่นก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
เอ้ยปลาลงปลาลดก็บ่มีให้เห็นจักตัวเลยเนาะ
อืม มันหายอีหลีอะ
หาเทียมมันแล่นค่ำๆอย่าฟ้าวหลาย หาเทียมมันแล่นตอนค่ำ ค่ำได้เด้อล่ะติ
อืม ยกสะดุ้งกับมากันบ่
แม่น ได้อยู่เดะ
คน
ได้อยู่
อืม
ได้กว่านี้อยู่วันเถาะ
อืม ถ้าคุณแรงตัวทั้งนี้อยู่
แม่น
อืมบ่ค่อยแล่น ไปฟังทั้งนั้นบ่
ครับ
ฟังทั้งที่มีแต่ผู้ข้าว
อยู่ทางพุ่นทั้งสองคนเดะล่ะทางพี่บ่มีคน
อืม
ฟังทางนี้ ด่างก็บ่ค่อยเห็นเดะล่ะแม่
อืม
แต่เก่าเสียงเขาเจ้ามาใส่ด่าง
จำไว้อยู่หั่น
บ่
มันบ่ทันมายามติ
เพิ่นก็สิว่าบ่ค่อยได้ล่ะมั้ง
อืม อืม
โอ้ บ่มีตัวใหญ่โดดออกอีกบ่แม่
บ่ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็บ่เห็นโดด
อุ้ย
มันเห็นจักโต
มือบ่นั่นกันบ่เข้าอีหลีเนาะ
อืม ไหนอยู่
มื้อแดดๆเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแดดๆแม่
อืม อืม แบบหัวลมออกวีวี
นี่แล่นดีเป็นตาหน่ายเนาะ
อืม
ฝนตกฝนรินก็บ่แล่นแหล้วพี่น้องเอ้ย เขาก็ถอกแล้วพี่ทางหลังแม่เลาพี่
อืม เมื่อออกพรรษาว่ามีเขามันเขาตู้ประตูประตูอยู่ มันก็บ่ไปน้ำเดือนอยู่เนาะ
แม่น
ก็ได้
อยู่ทางหน้าถอกไปล่ะแม่
ข้าวเจ้าก็สิทอคือกันนี่ข้าวเจ้า
บ่มีข้าวเหนียวบ่ของแม่
นี่ ข้าวเจ้าดิ นี่เพิ่งข้าวเจ้าเป็นยัง
ก็นั่นแหล้ว บ่มีข้าวเหนียวมันก็สิได้ซื้อเท่านั้นแหล้ว เด้แม่ได้อยู่นั่นแม่
ตัวใหญ่เนาะ
<laughs>
ตัวใหญ่
เขาเอิ้นปลาอิหยังแม่นั่น
ปลาคนแก้
ปลากลมเกี้ยงแม่นอยู่
นี่คือหันละ
ปลากลมเกี้ยงโอ้เออออกแล้วแม่เอาบ่อันแนวใส่นี่
ไปหันละแม่กินยับไปปุ่นอยู่หรอก
อืม ปลากลมเกี้ยงพี่น้องได้ปลากลมโอ้เขาแล้วตัวนึงแล้วเอา เอามันแล้วแรงแล้วแม่มื้อนี้ดู ว่าหมาเลยว่าตีทางขุนเตี้ย ถือก็นี่อยู่ แต่ว่าเห็นว่าถือเท่ามือนั่น แต่ว่าถือก็นี่อยู่ เมื่อนั้นได้หลายอีหลีเด้ แอนสองคนยกสองคน บอบอ กับทีมงานก่อนนี่ <laughs> บอบอผู้นั้นเห็นเขาวัดดูท่านได้มาอยู่ กับทีมงานมานำกันทุกข่อยนี่เด้ แม่ แม่นมากับข่อยนี่แม่
ยายรัดเขาวัดอยู่
เนี่ยดิผู้หนึงอยู่วัดท่านได้มาอยู่จักสิมาบ่บูว่าซั่นว่า คุยกับเพิ่น
วัดที่สิห่วงน้ำปลาอยู่บ่
คันมันบ่ค่อยได้เราก็บ่ค่อยมาล่ะแม่ นั่นเด้ห้วย มาอีกแล้วพี่น้อง กลมเกลี้ยง
อืม
แม่นบ่แม่
อืม
<laughs> เอาหอยพร้อมบัด ห้วยบ้านเราพากันไปบ่ห้วยบ้าน ห้วยบ่แม่นแลนอยู่บ่ ยายไทยอยู่อยู่บ่
เราประจำอยู่หั่นล่ะ
ห้วยคือสิไปไปผู้เดียวตลอดแท้วะ
เราไปผู้เดียว
โอ้
ยายต้มไปบ่ได้แล้วเราไปผู้เดียว ที่ไปกับยายต้ม
ผัวเราบ่ไปส่งเราบ่ แม่นผัวเราไปรับบ่แม่
มันแล้วก็ย่างไปแล้วก็
โอ้เฮียเราอยู่ใกล้ๆ โอ้
นั่นเราก็อยู่ทุ่งดิ
ฝากไปหันจักหน่อยน่ะบ่
อืออยู่ มอที่ลงทุ่ง
อืม
หลังหลังแรกโอ้หลังหนึ่ง อยู่หลังนั่น
ใกล้เฮียนพี่จอดบ่
เออติดกันน่ะ
โอ้โอ้ยสิแม่นล่ะซั่น
กันนั่ง
ย่างลงไปคราวเดียวเนาะ
นั่งจอดเนี่ย
หึหึหึ นั่นโอ้ยเขาอยู่เด้ เขาเรื่อยๆอยู่เด้
เอาล่างทอดละโต
รู้จักปลากลมเกลี้ยงบ่เจ้า ก็ย่านปลาเจ้าเหี่ยเว้ยเฮ้ย
บ่เหีย
ว่ายับอันนั้นไปทางเจ้าซะเป็นหยัง
บ่เหียดอกมันเต้นบ่ออกดอก
บาทละโตติแม่
อืม บ่ไปไปกิน ไฟก็ออกแล้วมันหกโมงแล้วบ่
ค่ำแล้วบ่แม่
โอ้ยออกแล้ว
ข้อยออกมาน่ะมันเท่าไหร่วะ สี่โมงห้าสิบแล้วเด้ล่ะเว้าแล้วก็ได้ อืมฟ้าว อ๋อเป็นหยังอ่ะหอยต้นนี่น่ะน่ะ เฮ้ย
ถ้าวางมันมามันถือที่หยังตัววางหัน
บ่
มันเป็นหัวห้อง
อืม เขาเล่าดีคักบ่
เจ้ามันถือหลายหลายเทียนละสวย ถือสองเทื่อว่าซั่น
บ้านละถ้วยพุ่นน่ะ
อืม
โอ้
มันมาเป็นหมู่ตัว
ปลาซุมมื้อนี้มาเป็นหมู่เด้เนาะ
อืม
เฮ้ย <laughs>
มันก็สิสร้างขึ้นมา มันผมมันสิถือว่าแม่อยู่
แสดงว่าทางพุ่นสิถือกว่าอยู่เนาะ เอาไม่หยังล่ะ อย่าเด้ออย่าเด้อ <laughs>
ขามันเลย
อะไรก็แม่
รูปเอามาเปลี่ยน
ขาไปหยัง
เจ้ากะฮะ
โอ้ปลาขับของเอาปะ บ่ใช่บ่
เอาหัวมันละ
หน่อยอะไรก็ได้ติ อีหยังขามาเปลี่ยนแนวก็แม่ว่า
ขาสะดุ้ง
ของแม่หักบ่
มันหักมือเจ้านี่
เอา
เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนอีก
โอ้
เจ้าหักหัวหัว ลืม ไม่ออกมันบ่ติด
นั่นดิอุ้ยมันบ่อนมาแล้วแม่ นั่นแหม เขาบ่แต่ว่า หาเทียมหมานเนาะแม่เนาะ เขาว่านั่นเด้แม่มันมาอีหลีอุ้ยมันเข้าของแม่เป็นฝูงเลย
สามตัวสี่ตัว
อุ้ยหกโตพุ่นแม่ อุ้ยขาวจากผักเลยพี่น้อง ปลากลมเกียงทั้งนั้นเลยแม่นบ่แม่
อืม
เอามันคือหลอดเจ้ามาได้วะมันหลอดมาทางเจ้าพุ่นเด้
ไปเที่ยว
โอ้มันมีปองทางเจ้ามาอยู่เนาะ
รอดมากจังบ่หัน
แม่นแม่นผมเห็นมันบ่อนเราก็ลอดมาทางนั้นเลย โอ้จอบอกก็ได้ตัวแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม รอดปลาใหญ่อย่าไล่มันมา
ได้จั่งซั้นจักสี่ห้าบาทก็ไคเดะเนาะ อืมจั่งซั้นตั่ว อุ้ยปลาข่อปลาหยังเขาเที่ยวแม่
บ่
เอ้ยบ่คือห้วยอั่นบ้านเนาะ <laughs> ได้ปลาข่อดีดีกับแม่ <laughs> แต่ว่าหั้นตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด
อืม ถ้าหอดยามปลาลง ปลาลงมันได้หอดปลาตะเพียนปลา
ยามใดแม่นั่นยามจั่งซั้น
นี่แหล้วหัวลงออกนี่แหล้ว
เกี่ยวข้าวพู้นบ่
อืม
ฮอดฮอดปานนั้นบ่ฮอดเกี่ยวข้าวปานนั้นบ่
ฮอด
โอ้นั่นเด้ปลามาอีกแล้วพู้นแม่เห็นบ่นั่น หึ นั่นเด้ <laughs> บอกได้อีหลี ปลากลมเกลี้ยงพี่น้อง โอเค เทบ่แม่เอาแนวใส่ไปบ่รึจั่งใดรึสิหยับมาพี้ โอ๊ยข้างโคก เอาบ่แนวใส่รึจั่งใด
มากก็ได้
เอาบ่
อืมมันความ
ลูกเพิ่นมา
อืมมันควนบ่ มาหยัง
เอาทางพู้นคือเซายกแล้วบัดนี้พู้นย่างมาแล้วพู้นพู้น คือทางพู้นคือเซายกซั้นดอก
เฮ้ย
พู้นย่างมาแล้วพู้นล่ะ
มาแล้ว
แม่นบ่นั่นน่ะย่างมา สงสัยสิมาเบิ่งแม่ล่ะมั้ง <laughs> รึแม่นบ่ได้แล้วบ่รึจั่งใดซั้นเดะ เห็นบ่
มันพ่อแล้วบ่
มันย่างลงมาแล้วบ่นั่น แม่นพอหรือแม่นบ่ได้ <laughs> นั่นเด้เด้มันลงมาแล้วนั่น เอาเพิ่นได้อยู่บ่ผู้นั้น เพิ่นได้บ่ผู้นั้น ห้างนี้ยังบ่ค่อยเข้า
นี่ยังบ่มีหอป่า
พี่นางแม่เราได้บ่
แล่น
นั่น <laughs>
ได้ก็ลอยๆอยู่ บ่มี
เข้าอีกแล้วบ่เอ้ยตัวดีดี แม่ โอ้ยมืดแล้วเด้อบัดนี้ เอาอีกจักบาท เที่ยแล้วแรง เด้ ปลากลมเกลี้ยงตัวหนึ่งกันบ่แม่
อืม
โอเค ครับพี่น้องโอ้ยมันค่ำแล้วพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆพี่น้อง คนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แม่เราก็ได้เรื่อยๆแต่ว่าได้ห่างๆเนาะแม่เนาะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งปลาเขานี่แหละพี่น้อง พุ่นเขาทอกบ่แล้ว หน้าผู้ใดล่ะนี่แม่
นั่น
โอ้หน้ายายจันอยู่ใกล้ๆนี่ติ เขาเพิ่นงามเขาเพิ่นทอกแล้วพี่น้องพุ่น